สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆสำหรับเรื่องเล่าในค่ำคืนนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังมาพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ เราเป็นคนค่อนข้างจะออกแนวโบราณสักหน่อย คือจะชอบสะสมของเก่าๆ แต่ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ไม่ทันสมัยเลยนะคะ ที่ขนาดว่าไม่รู้จักอะไรใหม่ๆเลย ไม่ใช่ค่ะ คือเราก็ทันโลกทันสมัยอยู่ แต่ก็แค่เป็นคนที่ชอบสะสมของเก่าๆ ของเก่าเนี่ย ไม่ใช่เศษเหล็กเศษขยะอะไรนะ อย่าเพิ่งเข้าใจอะไรเราผิดไป ของเก่าที่เราชอบก็อย่างเช่น นาฬิกา โถแก้วต่างๆ หรือจะเป็นพวกกล่องหีบและอื่นๆอีกมากมาย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของใช้ภายในบ้าน ที่บ้านเราก็มีอยู่หลากหลายชนิด แต่เวลาที่เราไปเดินเที่ยว และพอเห็นร้านที่ขายของเก่า เราก็อดใจไม่ได้ที่จะต้องเดินเข้าไปหา มีอยู่ครั้งหนึ่ง ในวันนั้น เราก็ไปเดินเที่ยวตลาดตามปกติ ในวันนั้นก็ไม่ได้คิดนะว่าจะซื้ออะไร แต่พอเดินไปถึงร้านร้านหนึ่ง ที่ขายของเก่าเยอะมาก เราก็เลยเลี้ยวเข้าไปค่ะ ไปถึงเจ้าของร้านที่เป็นคุณลุงก็ทักขึ้นมาว่า อยากได้แบบไหน สอบถามลุงได้นะแม่หนู เราก็เลยตอบกลับไปว่า ค่ะ หนูขอเดินดูก่อนนะคะ จากนั้นเราก็เดินดูไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเราไปสะดุดตากับสิ่งสิ่งหนึ่งเข้า สิ่งนั้นเป็นกล่องไม้แกะสลัก รูปทรงเหมือนหีบ แต่จะมีขนาดเล็ก ขนาดประมาณ 8-9 เซนติเมตรได้ คือสภาพกล่องก็ยังดูใหม่ ขัดมันแวววาวมาก เราเห็นก็ถูกใจและชอบมากเลยค่ะ เราก็เลยถามคุณลุงไปว่า ลุงคะ เนี่ยมันคือกล่องอะไรคะ ลุงเขาก็เลยบอกมาว่า ลุงก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาใส่อะไร แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเอามาขายให้กับลุง ลุงก็เห็นว่ามันสวยดี ก็เลยรับซื้อมา แม่หนูชอบหรือเปล่าล่ะ เดี๋ยวลุงลดให้ราคาพิเศษเลย เราก็เลยบอกกับลุงว่า หนูขอเปิดดูข้างในได้ไหมคะลุง คุณลุงก็บอกว่า ลุงก็พยายามจะเปิดดูหลายครั้งแล้วแม่หนูเอ้ย แต่มันเปิดไม่ออก เราก็เลยหยิบขึ้นมาลองเปิดดู แต่ก็เปิดไม่ออกเช่นกัน เราก็บอกว่า ไม่เป็นไรค่ะ หนูเอาอันนี้ล่ะค่ะ เราก็เลยตกลงซื้อกลับมาค่ะ แล้วกะว่าค่อยมาเปิดที่บ้านเอา จ่ายเงินอะไรเสร็จสรรพก็กลับมาบ้าน จนกระทั่งพอกลับมาถึงบ้าน เราก็เอากล่องใบนั้นไปเก็บเอาไว้ในตู้โชว์ เพราะส่วนใหญ่ เวลาเราซื้อของเก่าๆมา ก็จะเก็บโชว์เอาไว้ในตู้เลยค่ะ ไม่ได้เอามาใช้งานหรอก คือเราก็เสียดาย ไม่อยากเอามาใช้ ในคืนแรกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น จนในคืนถัดมา คือเราจะนอนที่ชั้น2ของบ้าน แต่ห้องของแม่กับพ่อนั้นจะอยู่ชั้นล่าง แม่ก็มาเล่าให้เราฟังในตอนเช้าแล้วค่ะ แม่ก็เล่าว่า แม่ตื่นขึ้นมาในตอนดึก เพราะปวดฉี่ก็เดินออกมาจากห้องเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำนั่นแหละ แล้วก็เปิดไฟในห้องทิ้งเอาไว้ ส่วนข้างนอกที่เป็นทางเดินไปห้องน้ำก็ไม่ได้เปิดไฟ เพราะไฟจากในห้องนอนก็ส่องออกมา พอจะได้เห็นสลัวสลัวอยู่ แม่ก็เดินไปถึงห้องน้ำก็เปิดไฟในห้องน้ำทำธุระจนเสร็จ และแม่ก็ปิดไฟ แล้วก็เดินกลับไปที่ห้อง แต่จังหวะที่แม่จะเข้าห้อง แม่ก็หันไปดูที่ห้องนั่งเล่น ซึ่งห้องนั่งเล่นนั้นก็อยู่ถัดจากห้องนอนของแม่ และแม่ก็เห็นเป็นลางๆนะ ว่าเหมือนมีเงาสีดำๆเดินผ่านไปแวบหนึ่ง แต่พอแม่กระพริบตาก็ไม่เห็นอะไรแล้ว ด้วยความที่มันมืดด้วย แม่ก็เลยคิดว่า แม่น่าจะตาฝาดไปเอง แม่ก็เลยเดินกลับเข้าห้อง และปิดไฟนอนต่อ เราได้ฟังที่แม่พูดก็คิดว่า ก็อย่างที่แม่บอกนั่นแหละ แม่อาจจะตาฝาดไปเอง แต่พอในคืนถัดมา คราวนี้ไม่ได้ตาฝาดแล้วค่ะ แม่ก็บอกว่า แม่ก็เปิดไฟทิ้งเอาไว้ที่ทางเดินไปห้องน้ำคือปกติแม่จะตื่นขึ้นมาฉี่กลางดึกทุกคืนอยู่แล้ว และพอขากลับ แม่ก็มองไปที่ห้องนั่งเล่น ตรงบริเวณตู้โชว์ของเรา ที่ไว้เก็บพวกของเก่าที่เราซื้อมานั่นแหละ แล้วในนั้นก็มีกล่องไม้ที่เราเพิ่งซื้ออยู่ในนั้นด้วย แล้วทีนี้ พอแม่มองดูให้ชัดๆแม่บอกว่า แม่เห็นเป็นร่างของผู้หญิงใส่ชุดไทย หน้าตาเนี่ยขาวซีดมาก เห็นเป็นเงาสะท้อนมาจากกระจกตู้โชว์ คือเขากำลังจ้องหน้าแม่อยู่ แม่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ ใจเต้นสั่นไปหมด แล้วก็รีบกลับเข้าห้องปิดประตูอย่างไว นี่ตอนนั้นแม่ก็ไม่ได้ปลุกพ่อนะ เข้ามาในห้องแล้ว แม่ก็รีบนอนคุมโปงเลยค่ะ แม่ก็นำเรื่องนี้มาเล่าให้เราฟังในตอนเช้าแล้ว ในตอนนั้นเราเองก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเนาะ เพราะเราก็ไม่ได้เจอกับตัวเอง และคิดว่า แม่อาจจะหลอนหรือคิดไปเองหรือเปล่า จนในคืนถัดมา เราก็บอกแม่ว่า จะมานอนที่ห้องนั่งเล่น ในตอนแรกนั้นแม่ก็ห้ามเราอยู่นะ แต่เราก็อยากจะรู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่า และอยากลองเสี่ยงดู เราก็เอาผ้านวมหมอนผ้าห่มมาปูนอนง่ายๆเลยค่ะ จนกระทั่งตกดึก เราได้ยินเสียง เป็นเสียงเพลงดนตรีไทย ในตอนนั้น ตาเราก็ยังคงหลับอยู่นะ แต่เหมือนมีความรู้สึกแบบสลึมสลือ แล้วได้ยินเสียงเหมือนเป็นเสียงของผู้หญิงที่พูดแทรกขึ้นมาว่า ของรักของกู กูห่วง เอาของกูคืนมา แล้วทีนี้ เราก็ลืมตาขึ้น และจังหวะที่ลืมตานั้น เราก็เห็นว่า มีหน้าของผู้หญิงที่ขาวซีด ใส่ชุดไทย นั่งค่อมอยู่บนอกเรา เราก็เลยหายใจไม่ออก พยายามที่จะส่งเสียงเรียกแม่ แต่ก็พูดไม่ออกเลยค่ะ แต่สักพัก ไม่รู้ว่าแม่รู้ได้อย่างไร เราก็เห็นว่าแม่วิ่งเข้ามาหาเรา แล้วก็ปลุกเราให้ตื่น เราก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา หายใจแบบเหนื่อยหอบมาก เราก็เลยเล่าเรื่องที่เจอให้แม่ฟัง แม่ก็บอกว่า แม่ก็กำลังจะออกไปเข้าห้องน้ำ แม่ก็หันไปดูลูก แต่แม่ก็ต้องตกใจ เพราะแม่เห็นลูก เหมือนมีอาการชักเกร็ง แม่ก็เลยรีบเข้ามาปลุกนี่แหละ เราก็เลยพูดกับแม่ว่า แม่ หนูว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วล่ะ จนในเช้าวันต่อมา เราก็มานั่งคุยกับแม่ว่า เราไปทำอะไรมาหรือเปล่า ทำไมผีสาวชุดไทยนั้นถึงได้ตามเรามาที่บ้าน แล้วก็มาขอของคืน จนเราก็นึกขึ้นได้ว่า เราก็ซื้อกล่องไม้เก่าๆนั้นมา และก็เจอเหตุการณ์แปลกๆหลังจากที่เอากล่องไม้กล่องนั้นเอามาเก็บเอาไว้ในบ้าน หรือว่าจะเป็นเพราะกล่องไม้นั้นจริงๆ เพราะก่อนหน้านี้ ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น และหลังจากที่ซื้อกล่องไม้นั้นมา เราเองก็ยังไม่ได้ซื้อของอื่นเข้ามาเลย แม่ก็เลยพูดว่า ไปลูก ไปเอากล่องไม้นั่นมา และพาไปที่วัดให้หลวงพ่อดูให้ ไปถึงหลวงพ่อก็พูดเลยว่า โยม เขาตามมาเอาของของเขาคืน อาตมาช่วยอะไรโยมไม่ได้ดอก โยมต้องเอาของเขาไปคืน เราก็ไม่รู้นะว่าจริงๆแล้ว กล่องไม้กล่องนั้นมันเป็นของใครและมาจากไหน แต่สิ่งแรกที่เราทำก็คือ เอาไปคืนที่ร้านที่เราซื้อมานั่นแหละ เพราะเราก็ออกมาจากที่นั่น ไปถึงก็บอกกับลุงเจ้าของร้านว่า หนูเอาของมาคืน แล้วก็ไม่เอาเงินคืนด้วย และก็บอกไปอีกอย่างหนึ่งว่า เจ้าของเขามาทวงคืนค่ะลุง หนูไม่ไหวแล้ว ในตอนนั้นเราก็ไม่รู้นะ ว่าลุงเขาจะรู้หรือเปล่า แต่เราก็คิดว่า ลุงเขาก็น่าจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะ เลยพยายามที่จะขายมาให้เราในราคาที่ถูก สุดท้ายแล้วหลังจากที่เราเอากล่องไม้กล่องนั้นไปคืน เราก็ไม่เห็นวิญญาณผีสาวในชุดไทยอีกเลย แต่เราก็ยังสงสัยนะ ว่ากล่องใบนั้น มันเป็นของใคร และมีประวัติความเป็นมาอย่างไรกันแน่ นั่นแหละค่ะ ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้ฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างคลิปนี้แล้วกันนะคะ ในค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วยสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องของเรา ในค่ำคืนนี้หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆอยากจะนำมาถ่ายทอดให้กับทางช่องของเรา ก็สามารถส่งเรื่องเล่ามาได้ที่แฟนเพจเรื่องเล่าหลอนๆนะคะ คืนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ